สวัสดีครับ สวัสดี คนรักรถ Used Car Team นะครับ ผมบีมเพชรยนต์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์จำกัด ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ มีนบุรี กรุงเทพ วันนี้ผมมีรถ สวยๆ อยู่คันหนึ่งนะครับ เป็น Toyota Fortuner นะครับ ปี สองพันสิบสาม ตัวนี้พิเศษยังไงนะครับ คันนี้ค่อนข้างจะหาไม่ค่อยได้ในท้องตลาดสักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ V โฟร์ Wheel นะครับ Full Time นะครับ สามจุดศูนย์ V นะครับ ตัวท็อปขับ สี่ นะฮะ ท็อปสุดของ Fortuner ครับตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราพาชมดูรอบๆคันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ บอกเลยนะครับ คันนี้ออปชั่นเต็มมากนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งอุปกรณ์ Entertainment แล้วก็อุปกรณ์ความปลอดภัยที่ Toyota มีนะครับ ใส่มาอยู่ในคันนี้ เกือบทั้งหมดนะครับผม นะฮะ คันนี้มี cruise control มาให้นะครับ rack หลังคานะครับข้างบนนะฮะมีมาให้ด้วยนะครับ คันนี้เป็นสีบรอนซ์ออกทองๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ทะเบียนสวยด้วย ไมล์น้อยด้วยนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะฮะ นะครับ ฝาท้ายนะครับ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับ เวียนเทอร์โบนะครับ ตามด้วยสัญลักษณ์นะครับ Full Time นะครับ four wheel drive นะครับ คันนี้ขับสี่ นะครับ สวยๆเลยนะฮะ เดิมๆนะครับ คันนี้บอกเลยว่าเดิมมาก นะครับ เลขไมล์น้อยด้วยนะครับผม อ่า นะครับ เดี๋ยวเรามาชมตั้งแต่ข้างหน้ากันเลยนะฮะ นะครับ คันนี้เราจะเรียกกันว่าเป็นโฉมหน้าแชมป์นะครับ โฉมหน้าแชมป์นะฮะ ไฟหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์มาให้นะครับหนึ่งดวง แล้วก็เป็นฮาโลเจนมาให้หนึ่งดวงนะครับ ข้างหน้ามีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ นะฮะ สวยๆเลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถ้าผมจำไม่ผิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะฮะ ประมาณนี้ นะครับ ล้อขนาด สิบเจ็ด นะครับ ลายเดิมๆนะฮะ ผมเรามาดูภายในกันนะครับ ไปกันช้าๆเลยนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ภายในจะเป็นเบาะสีเบจนะครับ สีเบจทั้งคันเลยตัดด้วยสีเทา นะครับ ครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ มีเกียร์ four wheel drive มาให้ด้วย นะครับ Airbag นะครับ มีฝั่งทางผู้โดยสารนะครับ คนนั่ง แล้วก็ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ คันนี้นะครับ ระบบ ตัว Entertainment นะครับ เป็น ดี วี ดี นะครับ ซี ดี เอฟ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม Power Outlet ก็มีมาให้นะครับ ตัวนี้มี Navi มาให้ด้วยนะครับ ที่เขียนว่า Map เนี่ยนะครับ นะฮะ เป็น Navi จากโรงงานนะครับ มี Power Outlet นะครับ ยู เอส บี มาให้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เบาะฝั่งคนนั่งนะครับ เป็นเบาะปรับธรรมดา นะครับเดี๋ยวมาดูทางผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ไปกันช้าเลยครับ เบาะสีเบจนะครับผม สวยงามนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ มีแอร์แถวที่สองมาให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีแอร์ถึงสามแถวนะฮะแอร์ราวถึงสามแถวเลยนะครับ นะครับ สามารถปรับเบาะได้นะครับ นะครับ แล้วก็เข้าไปยังฝั่งผู้โดยสารนะครับ ตอนแถวสามได้นะครับค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ปึ๊บอ่านะครับ สวยครับผมจะรีวิวแบบเรียวๆเลยนะครับ เรียวๆเลยนะฮะ เครื่องดีเซลนะครับ สามจุดศูนย์ นะครับอ่าเปิดแถวสามนะครับ เบาะแถวสามเป็นแบบแขวนนะครับ ตามสไตล์ของ Fortuner นะฮะ แอร์แถวสามมีมาให้นะครับผม สวยๆเดิมๆทั้งคันนะครับ มีการใช้งานมาบ้างนะครับ ตามปกตินะครับของรถมือสองนะฮะ ด้านหลังนะครับตะเข็บเดิมนะครับ ไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับน็อตเดิมนะครับ ไม่เคยมีรอยแกะนะครับ ไม่เคยมีรอยขันมาให้นะครับ เม็ดอาร์คนะครับยังอยู่นะครับเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับตะเข็บเดิม นะครับ สวยๆเลยครับฝาท้ายนะครับ ซีลเดิมยังอยู่ นะครับ ตัวปิดฝาท้ายยังไม่เป็น ไฟระบบไฟฟ้านะครับ เหมือนตัวรุ่นรุ่นใหม่นะฮะตัวนี้มีกล้องถอยมาให้ด้วย นะครับ มีกล้องถอยมาให้ด้วย นะครับ วี เอส ซี นะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ เป็นระบบช่วยนะฮะของ Toyota นะครับ ตัวนี้มี เอ บี เอส มาให้แน่นอนนะครับ Airbag มีมาให้อยู่แล้วนะครับ ระบบ บี เอ นะครับ ช่วยเสริมแรงเบรก ระบบ อี บี ดี นะครับ กระจายแรงเบรกนะฮะ พูดง่ายๆว่าระบบเรื่องความปลอดภัยเกือบทุกอย่างนะครับ ทุกตัวของ Toyota เนี่ยมาอยู่ที่คันนี้หมดเลย ครับ ค่อนข้างจะ ครบถ้วนครับสำหรับ Toyota คันนี้นะฮะ เบาะไฟฟ้านะครับสำหรับผู้ขับขี่นะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ มีลาย ไม้มาให้ด้วยนะฮะ ล็อก central lock นะครับ แล้วก็ กระจกปรับไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้ามีมาให้อยู่แล้ว ครับพวงมาลัย multifunction นะครับ เดิมๆครบๆกันเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะครับคันนี้นะฮะ ฟังเสียงเครื่องด้วย อ่านะครับ เครื่องดี แน่นเดินเรียบนะครับ ไมล์คันนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เศษนะครับ ยังไม่ถึง หนึ่งแสน กิโล นะครับ ค่อนข้างครบถ้วนเลย ส่วนข้างบนนะครับ อ่า จะเป็นตัวบังแดดมาให้นะครับ แล้วก็ไฟส่องแผนที่นะครับ อ่า โอเค ใช้งานได้ดีนะครับ ตัวเก็บแว่นนะครับ ใช้งานได้ นะครับ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ค่อนข้างครบถ้วนเลย นะครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะ ใช้งานครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน ครับในส่วนของห้องเครื่องของ Toyota Fortuner นะครับก็จะเป็นเครื่องดีเซลนะครับ ดี โฟร์ ดี เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ ให้แรงม้ามาเหลือๆเลยนะครับ ห้องเครื่องค่อนข้างเอ่อ โอเคนะครับ ไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันนะครับ ห้องเครื่องแห้ง นะฮะ ระบบ เอ บี เอส นะฮะ มีมาให้ นะครับ ดูตะเข็บนะครับ น็อตนะครับ ทุกตัวนะครับยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับ ตอกโค้ดตัว อาร์ นะครับ ในส่วนของคานด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับ ตอกโค้ดมาเหมือนกันนะครับ แสดงว่ารถยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ ตัว L ในฝั่งซ้าย นะครับ ดูตะเข็บฝั่งซ้ายนะครับ ดูน็อตนะครับ เดิมๆนะฮะ แล้วก็ดูเพลทนะครับผม เพลทจะอยู่ที่เลขหนึ่งสาม นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะฮะ โอเคเลย ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องกันดูนะฮะ แบบเรียวๆเลยนะ สตาร์ทกันให้เห็นเลย อ่า เครื่องเดินดีเดินเรียบนะครับ ไม่กระตุกนะครับ ไม่กระชาก นะครับ ลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ ดีเซล เครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับ Common Rail นะครับ ประจำการอยู่ใน Vigo นะครับ แล้วก็ Prerunner ในทุกๆรุ่นนะครับ ในช่วงของปี ตั้งแต่ สองพัน แปด ถึง สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม นะครับ นะฮะ จนถึง สองพันสิบสี่ นะฮะ เป็น Toyota Fortuner เกือบจะรุ่นสุดท้ายนะครับ ที่เป็น ดี โฟร์ ดี นะครับผม โอเค Toyota Fortuner คันนี้นะครับ ออกห้างณขณะนั้นนะครับ ราคา ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนกว่าบาทนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แต่เพชรยนต์นะครับ ตอนนี้เสนอขายอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ สำหรับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบสาม นะครับ อ่า เป็นขับสี่นะครับ Full Time นะฮะ ขายอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้าเจ็ดหนึ่ง สองแปดสองแปด นะครับ หรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์เก้าสาม สองหกเก้า เก้าแปดเก้าแปด นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีนะครับ ทั้งในเรื่องออกรถแล้วก็ กรณีการซื้อสดนะครับผม นะเพชรยนต์ครับรถสวยคุณภาพเกรด A นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องคนรักรถ Used Car Team ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ